ครับ
กรณีของบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือว่า EGCO นะครับล่าสุดทางดรจิราพรสิริคำกรรมการผู้จัดการใหญ่ ก็เปิดเผยนะครับถึงแผนดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือปีนี้ โดย EGCO เองจะเดินหน้าขับเคลื่อนธุรกิจภายใต้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Triple P ที่มีเป้าหมายสร้างความแข็งแกร่งใน สาม ด้าน ก็จะประกอบด้วยนะครับการเพิ่มความสามารถในการสร้างรายได้และผลกำไรอย่างต่อเนื่อง การบรรลุเป้าหมายองค์กรคาร์บอนต่ำ แล้วก็ สาม คือการปรับเปลี่ยนองค์กรในทุกมิติ ทั้งนี้เพื่อรองรับการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตนะครับ โดยที่ EGCO เองก็จะมุ่งเน้นลงทุนในธุรกิจไฟฟ้า ซึ่งก็ถือเป็นธุรกิจหลักอยู่แล้ว ทั้งในแง่ของโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ และโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนะครับ โดยมีเป้าหมายที่จะมุ่งสู่การเป็น Net Zero Carbon โดยจะมีการแสวงหาโอกาสนะครับการลงทุนในธุรกิจพลังงานที่เกี่ยวเนื่อง มีการต่อยอดและก็เน้นการลงทุนในประเทศที่มีฐานธุรกิจและพันธมิตรอยู่แล้ว โดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตลาดไฟฟ้า และพลังงานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก รวมถึงนะครับเป็นหนึ่งในฐานธุรกิจที่สำคัญของทาง EGCO ซึ่งช่วงที่ผ่านมานะฮะตลอด ห้า ปี ก็มีการเข้าไปลงทุนอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ปัจจุบัน EGCO มีโครงการที่อยู่ระหว่างการเจรจาในสหรัฐอเมริกาอีก สี่ถึงห้า โครงการ กำลังการผลิตรวมมากกว่า หนึ่งพัน เมกะวัตต์ครับ
ครับแล้วก็ในแง่ของผลประกอบการในปี หกเจ็ด ที่ผ่านมานะฮะ EGCO ก็สามารถที่จะบริหารและจัดการเรื่องของการเดินเครื่องโรงไฟฟ้า แล้วก็ในแง่ของการบริหารจัดการต้นทุนเชื้อเพลิง และก็ต้นทุนค่าเงินนะครับก็ทำให้ในแง่ของบริษัทก็มีการรับรู้รายได้โดยรวมนะครับ สี่หมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท แล้วก็มีกำไรจากการดำเนินงานนะครับอยู่ที่ สามร้อย เอ่อ เก้าพันสองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ กำไรสุทธินะครับอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยสิบสอง ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นการพลิกกลับมามีกำไรนะครับเมื่อเทียบกับปี หกหก ที่มีผลขาดทุนเนื่องจากว่ามีรายการพิเศษเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มองว่าปีนี้เนี่ยผลประกอบการน่าจะดีขึ้นโดยเฉพาะไตรมาสแรกของปีนี้นะครับก็จะมีการแน่นอนแหละครับมีการรับรู้รายได้จากโรงไฟฟ้าหยุนหลินนะครับที่ไต้หวันนะครับที่จะรับมาเต็มไตรมาสสำหรับไตรมาสแรกนะครับขณะเดียวกันนะฮะในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะทาง EGCO ก็มีการประกาศจ่ายปันผลนะครับครึ่งหลังนะครับสามบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับก็รวมทั้งปีก็อยู่ที่หกบาทห้าสิบสตางค์ก็คิดเป็น Dividend Yield ก็เฉลี่ยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็จะมีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี กันในช่วงของเดือนเมษายนนี้นั่นเองนะครับ
ดูความเคลื่อนไหวของราคาหุ้น EGCO นะครับในช่วง
ครับ
หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ปรับตัวลดลงไปประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รอบ หนึ่ง เดือนนี่ลงไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และรอบ สาม เดือนลงไปถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่สุภชัยครับ
ครับ
ดูในแง่ของ valuation นะครับอัตราส่วนราคาหุ้น
อืม
ต่อกำไรสุทธินะหรือ พี อี ratio ล่าสุด ซื้อขายกันที่ พี อี ปัจจุบัน เก้าจุดสามหก เท่า
อืม
ถ้ามอง forward พี อี เนี่ยมันจะต่ำกว่านี้อีกนะฮะเพราะผลประกอบการของ
ครับอ่า
EGCO ก็มีแนวโน้มที่จะเติบโต ในขณะที่ พี บี วี นะ Price per book ล่าสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้า เท่าเพียงเท่านั้น
อืม
แล้วก็ตัวอัตราผลตอบแทนเงินปันผลคือ dividend yield
ครับ
นะครับ ตัวเลขล่าสุด หก จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
อา
นะแต่ถ้านับตัวปันผลที่ประกาศออกมาล่าสุด
ครับ
แล้วก็รวมกับงวดระหว่างการที่จ่ายไปแล้วเนี่ยนะฮะปันผลก็ยังอยู่ที่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะก็ใกล้เคียงกับยิวที่เคยเป็นมา
ครับ
งั้นปันผล หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วมีการขยายพอร์ตในแง่ของ
อือฮึ
renewable energy คือพลังงานทดแทน
ครับ
มากขึ้นซึ่งถือว่าเป็นหน่วยธุรกิจที่ให้ margin ให้อัตรากำไรที่สูงกว่าโรงไฟฟ้าแบบดั้งเดิมที่ใช้ก๊าซ
อือฮึ
คำถามคือซื้อขายบน พี อี เก้า เท่าตอนนี้
อืม
ถูกไปไหม
อา
ซื้อขายที่ราคาครึ่งเท่าบุ๊กถูกไปไหม
อือฮึ อาครับ
นะ ก็เอาละฮะคงจะต้องมาย้ำหัวหมุดกันสักหน่อยบรรดาหุ้นที่ผลประกอบการดี
ครับ
นะแต่ราคาเนี่ยมันลงไม่หยุดไม่หย่อนแล้วมันจะลง
อา
ไปอีกก็ให้มันรู้ไป
<chuckles> ใช่
ถูกไหมฮะแต่คำถามเนี่ย
ครับ
พี อี เก้า เท่าอย่างเงี้ย
อืม
price per book ศูนย์จุดสี่เก้า
<chuckles>
เท่าอย่างเงี้ย
เออ
yield หกเปอร์เซ็นต์ กว่าอย่างเงี้ย
เออนะฮะจะไม่สนใจได้ยังไงนะครับ <chuckles> นะครับ
เออ <laughs> ฟากบริษัทหลักทรัพย์ Land and House นะครับก็
ครับ
ระบุทิศทางกำไรนะของ
อือฮึ
EGCO โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสหนึ่ง ของปีนี้ก็คาดการณ์แนวโน้มกำไรปกติจะมีการขยายตัว หรือว่าปรับตัวสูงขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา
ครับ
โดยยังคงคำแนะนำซื้อหุ้น EGCO แล้วก็ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบบาท
อืม
ขณะที่ก็มองเรื่องของยิวที่ระดับประมาณสัก หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะเป็นระดับที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนระยะยาวเพื่อเงินปันผลด้วย
อืมครับ
นะฉะนั้นก็ดูแล้วเนี่ยได้ทั้งในแง่ของ Capital Gain เพราะล่าสุดราคา EGCO ปรับลดลงมาเหลือเพียง เก้าสิบหก บาท
อือฮึ
เทียบเคียงกับราคาเป้าหมายที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเนี่ยก็ยังมี upside อยู่ประมาณ สามสิบสี่ บาท
ครับ
ขณะที่หากจะลงทุนเพื่อยิวในระยะยาว
อะฮะ
ก็อยู่ในจุดที่น่าสนใจละ
ครับ
แล้วก็ยิ่งถ้าราคามันจะปรับลงไปมากกว่านี้อย่างที่บอกถ้ามันจะลงได้อีกก็ให้มันรู้ไปนะแต่ถ้าลงมาอีกก็เท่ากับว่าทำไมฮะ
อือฮึ เออ ครับ
พี อี หดแคบลง
อา
price per book หดแคบอีก
อาใช่
นะแล้วก็ dividend yield มันจะถ่างตัวออกกว้างขึ้น
อาเขาเรียกว่าไฮบริดนะเล่นได้ทั้งสองขานะเอ่อปันผลก็ได้ในแง่ของเล่นของ Capital Gain ก็ยิ่งได้เหมือนกันนะครับ